สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง A Cell Channel นะ วันนี้เราอยู่ในเกม Onepiece Fighting Path นะครับผม ในคลิปเดียวนี้เราจะมาสุ่มหาตัวมาโก้นะ ระดับ เอส เอส นะฮะ ที่เพิ่งจะอัปเดตเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะ ผมก็ได้ดองตั๋วไว้เป็นที่เรียบร้อยนะ วันนี้เราจะมาสุ่มเอามาโก้ให้ได้นะฮะ แล้วก็นี่นะครับผม อือหือ เปิดตัวมาก็โคตรเท่เลยนะ อันนี้คือหน้าตู้มาโก้นะครับผม โอ้แค่เปิดตัวมาก็ยังไงก็ต้องมีติด ไอ ดี ฮะตัวเนี้ย ขวัญใจใครหลายๆคนนะฮะ ตัวมาโก้เนี่ย เป็นตัวละครระดับสีเขียวนะฮะ ระดับ เอส เอส นะ พอดี ไอ ดี ผมขาดแคลนตัวละครระดับ เอ่อ ไม่ใช่ระดับสิ สีเขียวพอดีนะ ผมก็จะมาเอามาโก้เป็นตัวหลัก ในสีเขียวเลยนะครับผมถ้าเราได้ตัวเราก็จะได้กรอบโปรไฟล์ด้วยนะ กรอบโปรไฟล์อย่างเท่ แล้วก็นี่นะครับผม ผมสุ่มไว้ตู้ก่อนหน้านะ อีก หกสิบสอง ใบการันตีนะครับผม การันตีตัวหน้าตู้นะ ตอนนี้ผมมีอยู่ หกสิบหก ตัวนะ แล้วมันจะมาดูกันว่าเราจะได้การันตีหรือเปล่านะฮะ หรือว่าก่อนการันตีนะ นี่ครับ แล้วก็อีก ห้าสิบ ใบนะฮะ การ์ด skill นะ สุ่มกันไปจุกๆเลยฮะวันนี้ หกสิบสอง ใบการันตีนะ มาดูกันว่าเราจะได้การันตีเลยหรือเปล่า หรือว่าจะได้ก่อนการันตีนะผมจะมีดวงหรือเปล่านะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปโลแรกกันเลยครับผม ไปแกะขี้มูกไปหนึ่งที โหถ้าออกโลแรกนี่จะเป็นอะไรที่โคตรดีนะฮะ เขียนคำว่านกนะ เพราะมาโก้มันเป็นนกนะครับผม ยังไงดีจังหวะแรก เปิดมาก็เศษว่ะ แต่เกลือนะ ยังไงดี ข่าวจั๊วจุบจวบ โอ้น่าจะเกลือนะฮะ โลแรก ไม่น่ามีลุ้นนะ โอเคครับผมเกลือนะ โลแรกผ่านไป แบบไม่มีความหวังเลยนะ ต่อไปฮะ โลที่สองกันต่อเนื่องไป แกะขี้มูก จะให้โอกาสอีกทีหนึ่งในการเขียนคำว่านกนะครับผม นก จงออกมาซะ เจ้าเมาโก้ หัวสับปะรด
Nope.
ยังไงดี ม่วงวะ สันจุ สันจุ น่าจะเกลือวะครับ รอบนี้ แย่หน่อยนะ แย่หน่อย ไม่ค่อยจะมีดวงกับเขานะ กับเกมสุ่มกาชานะ นอกจากจะจะได้การันตีนะ ดวงไม่ค่อยจะมีนะ ไอดีผมเนี่ย หรือมันเป็นที่คนสุ่มวะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ไปกันโลที่สามนะ ไม่รีรอกันเลย อุ๊ยคำว่าอะไรกันนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เขียนมั่วๆนะเมื่อกี้ คิดว่าจะออกหรือเปล่า โรที่สาม แย่หน่อยครับ โรที่สามก็สามสิบใบแล้วนะ อีกอ่า สามสิบสองตัวนะ การันตี เอส เอส นะ น่าจะยากหน่อย ผมว่าน่าจะได้การันตีนะทุกคนว่าไงฮะ ถ้าคิดเห็นไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ ออกมาก่อนนะฮะ ผมว่า <laughs> ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ดู skill ulti ซะก่อน เตะมารีนฟอร์ด ไปกัน roll ที่สี่นะ แบบไม่รีรอนะฮะ เราใช้สัญลักษณ์เป็นรูป infinity นะครับผม แปลว่านกอมตะนะ นกอมตะ เพราะมาโก้เป็นนกฟินิกซ์อมตะนะครับ อาจจะออกก็ได้นะ ใครจะไปรู้ ยังไงดี ก็ยังม่วงอยู่นั่นนะ ม่วงม่วงม่วงอยู่นั่นนะ เฮ้ย มาแล้ว โอ้โห แต่ว่าอย่างนี้น่าจะ S นั่นไง ผมว่าละ โรบิล ผมมีแล้วนะตัวนี้ แล้วก็เกลือนะครับผม ไปต่อกันเนื่องอย่างแบบไม่หยุดยั้ง โลที่ห้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ วันนี้เราจะไม่ทนแล้วนะครับผม เราจะ <laughs> เราจะไม่ทน เราจะวาดหัวสับปะรดนะครับผม
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ดูซิว่ามันจะออกให้เราไหม มาโก้เป็นหัวสับปะรดนะ ลูฟี่ชอบเรียกว่าหัวสับปะรดนะครับ เอ๊ะ เอ้า ทำไมเด้งหลุด เกิดอะไรขึ้น หรือจะมา จะมาเลยก็ได้นะ หรือยังไง โอ้โห เขียวอะ มาก็แย่แล้วไอดีเนี่ย ใช่ไหม ถ้าไม่การันตีอะ มากลั่นแกล้งกันนะ จี เอ็ม โอ้โห แล้วก็เกลือนะครับผม อีก อ่า ตัวเลยอีกสิบหกใบนะ ให้ผมมองมาก่อน อีกสิบสองใบการันตีนะครับผม ผมว่าน่าจะได้การันตีนะ ทุกคนว่าไงฮะ มา กดไปเลยละกัน แกะขี้มูกอยู่นั่นแหละรูจมูกบานหมดแล้ว จะไม่ทนแล้วนะ เราจะใช้คำด่าแล้วนะครับผม อุ้ย ขึ้นแล้ว ได้แน่ ผมว่าจังหวะนี้มาแน่ ต้องมาแล้วเมื่อกี้อะ ขึ้น quest แล้ว ยังไง ยังไง มาแล้วทุกคน มาแล้ว ใช่หรือเปล่า อุ้ย มาแล้ว อุ้ย บินมาเลยทีเดียวเชียว โอ้โหโคตรเท่ เจ๊เค ปีกฟินิกซ์ด้วย หัวสับปะรดจริงว่ะ ได้แล้วครับผม ไม่การันตีนะ อีกสองใบการันตีนะครับผม ตัวเดียวหรือเปล่า ตัวเดียวหรือเปล่า โอ้ ตัวเดียวครับผม จบละ ผมไม่ได้การันตีนะ อีกสองใบจะการันตีนะผมเมื่อกี้ แต่ผมได้โลนี้นะ ก็เหลือตัวอีกหกใบนะครับผมเอาไว้สุ่มตู้อื่นนะ ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เมื่อเรามีเราก็ต้องอวดนะฮะทุกคนเราจะมาทำการเปลี่ยนกรอบโปรไฟล์นะกับตัวละครนะครับผม ดูกรอบโปรไฟล์ อืม เป็นเพิงสีฟ้าโคตรเท่ ตัวละครนะฮะ หัวสับปะรด เนี่ยยืนแอคเลยอ่ะ ดูดี
そういうバカ好きだぜ。
ไหนดูหน่อยสิ มีทั้งพ่อมีทั้งลูกเลยนะ ขาด เอส ตัวเดียวนะ
嬉しいんだ。
นี่เป็นตัวละครสีเขียวนะครับผม พลังเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะ
そろそろ決断しろい。
เอาละครับผมเดี๋ยวก็ขออนุญาตไปปั้นก่อนนะครับผม แล้วก็คลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวจะเอามารีวิว skill ให้ดูนะ แล้วก็จะพาไปตะลุย rank ด้วยนะครับผม พี วี พี นะ ถ้าว่าใครอยากดูก็ฝากกด Subscribe นะครับผม ติดตามกันต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม บายจ้า